ສະบายดีทุกคน มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดเมนูแกงส้มอินโดนีเซียเนาะทุกคน ก็คือแกงส้มผักนั่นแหละ ส่วนผสมของเราก็จะมีแต่ อ่า คือที่เห็นในรูปเลยเนาะ มีสาลี มีหมักซู หมักถั่ว หมักถั่วยาวเนาะ แล้วก็ผักบ้ง หมักเล่นเนาะ อันนี้ก็คือเราจะเอามาตำหมักเผ็ด หัว อ่า หัวบัว หัวผักบัว แล้วก็หัวกระเทียมเนาะ ตำจนกว่าว่ามันมุ่นแหละทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะไปต้มน้ำเลยนะทุกคน ข้อยหั้นจะใส่ อ่า หน่อยเดียว เพราะว่าข้อยจะเฮ็ดถ้วยเดียวเนาะ อ่า เราก็จะใส่ถั่วดินลงไปเลยเนาะ เพราะว่ามันนานสุกหั้นนะ แล้วก็ใส่ใบสะล่ำลงไปเนาะ แล้วก็ อ่า หมักสาลีเนาะ เพราะว่ามันเป็น อ่า ผักที่นานสุกหั้นนะเนาะ เราก็จะใส่ลงไปก่อนหมู่เลย แล้วก็ตามไปด้วยเครื่อง อ่า ที่เราตำเมื่อกี้เนาะ อันนี้ก็คือมะขามนะทุกคน มะขามเปียกเนาะ เราก็จะตองเอาเนาะ เพราะว่ามันมี มันเป็น อ่า มันเป็นแกนแบบนี้หั้นนะคะ ใส่ไปเลยมันก็จะเป็น อ่า มันจะเฮ็ดให้แกงเรามีแบบหยะๆแบบนี้หั้นนะทุกคน อ่า เราก็จะต้มไปเนาะจนกว่าว่าหมักสาลีแล้วก็หมักถั่วดินเราจะสุกเนาะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไป เราใส่เกลือ แป้งนัว น้ำตาล อย่าลืมแป้งน้ำตาลเด้อทุกคน เพราะว่าให้มันมาตัดรส อ่า รสส้มเนาะ เพราะว่าเราใส่มะขามเปียกลงไปนะทุกคน คล้ายๆกับจะเป็นแกงส้มหวานนั่นแหละทุกคน หลังจากนั้นเราก็ใส่หมักซูลงไปเลยเนาะ กะว่า อ่า หมักถั่วดินแล้วก็หมักสาลีเราสุกแล้วก็ใส่หมักซูลงไปเลยเนาะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะต้มจนกว่าว่าหมักซูเราจะสุกเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่ อ่า หมักถั่วฝักยาวลงไปเลยเนาะทุกคน หมักถั่วมันก็จะสุกไวหน่อยนึงเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะตามไป อ่า ด้วยขั้นตอนสุดท้ายเลยเนาะ ก็จะใส่ผักลงไปเนาะ อ่า หมักเล่นแล้วก็ผักบ้งเนาะทุกคน ที่จริงหั้น อ่า ถ้าบ่มักหั้นนะบ่ใส่ก็ได้หมักเล่นหั้นนะ เพราะคนอินโดส่วนหลายเขาเจ้าก็บ่ใส่ แต่ว่าข้อยหั้นจะใส่เนาะ เพราะจะเพิ่ม เพิ่มให้มันส้มไปอีกหน่อยนึงหั้นนะทุกคน ที่จริงข้อยเห็นคนอินโดเขาเจ้าเฮ็ดหั้นนะ บางคนเขาเจ้าก็บ่ใส่ผักบ้งเนาะทุกคน แต่บางคนเขาเจ้าก็ใส่หั้นนะ แต่ข้อยเห็นเขาเจ้าใส่แล้วข้อยลองชิมเบิ่งนะมันก็แซ่บหั้นนะ ข้อยก็เลยใส่เนาะ ก็ต้มไป อ่า กะว่าผักมันสุกหั้นแหละทุกคน แล้วก็ชิมเบิ่งเนาะ ถ้ามันบ่พออิหยังก็ปรุงรสเพิ่มเนาะทุกคน อันนี้ก็คือสุกแล้วเนาะ หน้าตามันก็ออกมาประมาณแบบนี้เลยทุกคน ถ้าไผอยากลองชิมอาหารอินโดนีเซียก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อทุกคน เฮ็ดแบบง่ายๆเลยเนาะ